วันนี้ก็มากินก๋วยจั๊บกับ คนสวยนะ หลานสาวออดเด้อพี่น้อง ก๋วยจั๊บยวนนะคะ ร้านอะไร สาขาอะไรก๋วยจั๊บสุวรรณเนาะ ก๋วยจั๊บยวน
นี่ไงนี่ไงป้ายตรงนี้ไงคะ
นี่อยู่นี่นะคะ ป้ายเบอเริ่มเลยนะคะ ก๋วยจั๊บยวนสุวรรณนะคะ เปิดมานานแล้วนะคะ
เป็นมา12 ปีแล้ว
แล้วเลิกอาหารตามสั่งยังทำอยู่ใช่ไหม เขาแต่ก่อนเขามีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ อร่อยมากยายจะกินบ่อย เจ้าของร้านก็สวยด้วยนะคะ FC นี่นะคะ นะ เจ้าของร้านบ่สวยจะใครสิสวย
ของหลานอายลูก
มีของให้กินให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลส้มๆพี่น้องเอ้ย ไปหลักกิโลมา <laughs> ยายว่ายายขากล้องมาแล้ว แต่ทำไมมันไม่มีพอมาถึง ยายมาเห็นขากล้องเดี๋ยวจะแปลอันใหญ่ในรถเด้อแต่วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยก๋วยจั๊บสุวรรณนะคะ อยู่สุรินทร์นะคะ ใกล้ๆโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ อันนี้โรงพยาบาลอะไรนะ
รวมแพทย์คุณหมอ
รวมแพทย์หน้าวัดหนองบัวใช่ไหม
แพทย์คุณหมออนันต์ค่ะ
เออรวมแพทย์นะคะ หมออนันต์ ของกินของฝากมีเพียบนะคะ FC นะคะ ก็นี่นะคะ ใครแวะมาก็มาแถวนี้นะคะ ถนนเส้นอะไรนะ
เทศบาล1ค่ะ
เทศบาล1นะคะ ซอย
ซอยมูลศาสตร์
ซอยมูลศาสตร์นะมูลศาสตร์ถาทร บ้านเขาเองเลยถ้าไม่ได้เช่า อยู่บ้านตัวเองทำก็สบายสบาย ร้านก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องร้านเขาเรื่องสะอาดยกมาให้ที่หนึ่ง ดูนะคะ ของเขาสะอาดจริงๆ ลูกสาวเนี่ยถ้ามาแล้วต้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้าออดให้ได้ <laughs> ถ้าไม่ได้มา เวลาเขากลับมาทีไรแม่พาหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวน้าออดหน่อย เหมือนไม่ได้มา <laughs> เหมือนไม่ได้กลับมาเมืองไทยอะไรประมาณนั้นแหละ นี่นะคะ น้ำซุปร้อนๆนะคะนี่ต้มหมูนะคะนี่ ต้มให้หมูร้อนๆอีกนะคะ บอกเขาว่าต้องทำให้ยายเยอะๆนะ เพราะว่ายายหิว ถ้าไม่อิ่มไม่ยอม <laughs> เพราะว่าข้าวเช้ายังไม่ได้กิน <laughs> ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน ก็เลยจะมากินก๋วยจั๊บนะคะ ซี่โครงหมูนะคะซีนะคะ ซี่โครงหมูแซ่บๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายก็จะไปมีสาหร่าย มีสาหร่ายด้วยนะคะ FC นะคะ มีสาหร่ายมีหมูสับแล้วแต่ใครอยากใส่นะคะ มีตีนไก่ มีเลือดไก่แล้วแต่ใครจะใส่นะคะ มีกระเทียมเจียวนะคะ คนสวยกำลังทำให้นะคะ
ไม่ได้ถ่ายหนูถ่ายนี่
นี่นะคะ
หนูไม่ได้บอกว่าให้ถ่ายหนูให้
กำลังจะมาแล้วคนสวยกำลังเสิร์ฟนี่นะคะคนสวย ไม่ได้หรอกคนสวยต้องหนูมาทางนี้หนูจะได้ขาวๆมาทางนี้ นี่นะคะ
จะได้ขาวๆด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่เพราะว่าแสงมันอยู่ทางนี้นะคะ เข้าไปตาม TikTok เขาได้นะคะเขามีช่อง TikTok ด้วยนะฝากช่องสิ ฝากช่อง TikTok
ไม่ฝากหรอก
ฝากไปนี่นะคะ
ไม่ฝากหรอก
ยกมายกมาให้ FC ดู
อุ้ยร้อนมันร้อน
นี่มาทางนี้ อ้าวก็ทกทั้งถาดไง
มันร้อนมาก
มานี่ยายจะยกเอง
มันยกมันร้อน
มาเอามาหนูก็เข้าหน้ามาสิ นี่นะคะคนเสิร์ฟสวยๆเนาะใครจะไม่อยากกินเนาะคนเสิร์ฟสวยขนาดนี้นะคะ
คนเสิร์ฟอาย
ยายก็แก่ๆแล้วคอยก็สิไปเอาขากล่องมาตั้งผ้ามือเจ้ากินก่อนเด้อ ได้เวลากินแล้วค่ะ ส่วนมากจะไม่เติมจะไม่ทำอะไรวันนี้มาชุดนี้เพราะว่าจะไปงานนะคะ ยายจะไปงานยายก็เลยมาชุดนี้นะคะ FC นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ โอ้โห อาหารเช้าเด้อจ้ะ จะใส่พริกอะไรนะนิดนึงพริกไทยนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่พริก ส่วนมากยายมายายไม่เคยเติมอะไรเลยนะคะคือกินได้เลยนะคะ มีเที่ยวนี้ปรุง อยากเผ็ด วันนี้อยากเผ็ด วันนี้อยากเผ็ด มาออดมา ใส่นิดเดียว ก็น่ากินแล้วนะคะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ วันนี้เราก็พามากินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยวนนะคะ ก๋วยจั๊บยวน มีถั่วงอกด้วยนะคะ FC มันค่ำแล้วคนก็เลยไม่เยอะ ปกติคนจะเยอะมาก หมูชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ FC เนี่ย ซี่โครงหมู มาคนสวยมานั่งกับยาย เปื่อยเขาตุ๋นเปื่อยมากนะคะเป็นหมูตุ๋นนะคะ มันก็เลยอร่อยนะคะ อันนี้เขาเอามาไว้ให้ใส่กระดูก มันกินไม่ได้นะคะกระดูก
ทำไมกินเข้าไปเลยค่ะถ้าฟันดีอ่ะ
นั่ง
กินเข้าไปเลยถ้าฟันดี
นั่ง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 เอาเก้าอี้มานั่ง
ไปไปกินไปกินไป
ไม่นั่งคนละอัน
ไม่หนูทำธุระอยู่หนูยังไม่เสร็จหนูสั่งของอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ โอเค สั่งแล้วก็มากิน หลานสาวคนสวย เดี๋ยวค่อยเอากดเอาภาพนิ่งกับ ตอนจบค่อยเอาภาพนิ่ง จะเอาภาพนิ่งกับเขา ไว้ขึ้นปก แซ่บ แซ่บ ถ้าลูกสาวมาทีไร เขาบอกแม่ พาไปกินก๋วยจั๊บบ้านน้าออดด้วย น้องทีโอก็เคยมากินตรงนี้แล้วนะคะ FC หลานยายอ่ะ ก็เคยมากินแล้ว เสือพาไปก็มากินแล้วตรงนี้นะคะ ยายพามากินเขาบอกว่าอร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะบ๊ายบาย I love you ชามใหญ่ๆบ๊ายบาย ต้องสต็อปเองอะไรเองเนาะ